สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เราอยู่กับ Episode Challenge Event ที่ทำให้เราปวดหัวพอสมควรเลยกับการอัปเดต Episode 4 เข้ามาใน LINE CookieRun ครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจวิ่งไปถึงด่านที่ 10 เลยทีเดียวเป็นด่านสุดท้ายของเมืองเวทมนต์ครับผม ด่านใหม่อัปเดตมาอย่างนี้ ยังไม่มีใคร แกะด่านให้เราชมมาก่อนแบบนี้เราจะผ่านไปได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูเซตที่ผมใช้เล่นจนผ่านภารกิจนี้แบบงงๆกันครับ ชนแบบเละเทะเลยยังผ่านเลยเนี่ยผมก็คิดว่าเพื่อนๆต้องทำได้แน่นอนครับผมเซตที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นคุกกี้รส Kiwi ครับแล้วก็เพชรหมาน้อยขนปุยครับ ใช้ตัววิ่งผลัดเป็น เจ้าพูดอากีนั่นเองสมบัติก็ฟื้นชีพดึงหลุมตามสไตล์ผมอีกแล้วครับผมนั่นแหละครับผมก็ใช้เซตนี้ผ่านได้มึนๆเลยครับหลายๆคนที่เล่นไม่ผ่านสักทีเนี่ย ลอง combo ประมาณนี้ดูนะครับผมเพื่อจะผ่านด้วยกันได้5 คริสตัลแถมยังทำภารกิจครบก็ได้ อีก 3,000 ผงเวทมนต์เลยทีเดียวจัดการกันทุกรางวัลครับอย่าปล่อยพลาดไปครับแม้จะเป็นรางวัลแบบผงเวทมนต์ก็ตามเพราะว่าใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานเลยทีเดียวความสามารถของ Kiwi ใน episode ที่ 4 ก็ไม่มีอะไรเด่นครับมีเกมกระตุกด้วยไม่เป็นไรครับกระตุกเราก็มีกันชนแหมโอเคผมพลาดถังเชื้อเพลิง2ถังโอ้โห ด้วยความเร็วของ ความเร็วแสงนี่ขณะขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็คือแบบ ไม่เหลืออะไรให้เล็งแล้ว โอ้โห ถังเชื้อเพลิงนี่ไม่ต้องเล็งแล้วครับผมพลาดประจำเลยแต่ไม่เป็นไรครับ นี่มันนิดๆหน่อยๆครับ เราไปเรื่อยๆครับผมว่ายังอีกยาวไกลครับเป้าหมายเราเก็บ2ถังเชื้อเพลิงได้ครับเนี่ยครับพอขี่มอเตอร์ไซค์ปุ๊บเพื่อนๆพยายามเล็งถังเชื้อเพลิงไว้ให้แม่นครับบนล่างนี่ต้องกะระยะให้ดีครับแม้เพื่อนๆจะเก็บ มัวจะเก็บแต้มหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ใช่การเก็บแต้มนะครับเราพยายามวิ่งไปให้ไกลที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเล็งให้แม่นก็คือถังเชื้อเพลิงขณะที่เจ้า Kiwi ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วจัดการถังเชื้อเพลิงครับจัดการถังเชื้อเพลิงครับอย่างอื่นไม่ต้องดูเลยครับปล่อยมันดูดเยลลี่ไปเองครับโอ้โหอีกนิดเดียวจะพุ่งไปแล้วทำไมต้องขึ้น bonus time ไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่เป็นอะไรที่แบบจะดวงดีหรือดวงไม่ดี แน่ไม่ได้เก็บแต้มนะครับขึ้น bonus time ทำไมก็เนี่ยแหละครับก็ ตัวอักษรคำว่า bonus time ใน stage ที่ ต้นๆเนี่ยโหเกลื่อนมากเลยแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว ด่านนี้เลยแต้มสูงมากๆครับแต้มเร่งได้ไวมากๆเลยทีเดียว ตรงนี้นะครับใคร ไม่ชอบเนี่ยจะหมอบไปก็ได้ครับขณะเจอไอตัวยุบๆพองๆพวกนี้ครับ หมอบไปเลยก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ครับเราขี่มอเตอร์ไซค์ครับ อย่าลืมครับ ถังเชื้อเพลิงครับ มัวแต่หมอบนี้ก็จะ ไปได้ไม่ไกลนั่นเอง นี่ครับ ด้านใต้มันก็มีรูครับ อย่าโดดไปตามช่องมันเก็บแต้มอันนั้นไว้ตอนเก็บแต้มตอนเราเทพแล้ว มาเสียพลังงานตรงนี้เดี๋ยวมันจะเสียหายนั่นเองนะครับ โอ้โห โดดไม่ถึง 3 อ่ะ 3ก็ยังดีอ่ะ นั่นแหละครับ ถ้าพลาด1ถังเชื้อเพลิงครับ ก็จะพลาด2ถังเลยทีเดียว เพราะมันวิ่งไม่ถึงถังสุดท้ายนั่นเองนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ เรา จัดเซตมาดูพลังงานจะลดไวขนาดนี้ก็ตามแต่ ผมเชื่อว่ามันจะวิ่งถึงครับ เอาละครับ มี ออร่าคุ้มกายของเทพธิดามาช่วยเราแล้ว ชนได้อีกหนึ่งครั้ง แถมแม่เหล็กเราแรงขึ้นด้วย โห แบบนี้เลยครับ เข้าสู่ stage ที่ 7 แล้วนะครับผม โอ้โห โดดหลบถังเชื้อเพลิงเฉย แม่ ดู step แล้วเพื่อนๆต้องเล่นได้ดีกว่าผมแน่ๆเลย ไม่เป็นไรครับ อันนี้แบบไม่ได้จับ Kiwi นานไง โดดไม่ลงหลุมก็เท่แล้วผมเนี่ยตอนเนี้ย แหม เล่นซะดีขนาดนี้ผมว่าเพื่อนๆเล่นดีกว่าผมเนี่ยสบาย นะนี่เราเป็นเทคนิคหลบ bonus time ครับ หลบกันในหลุมเลยทีเดียว <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ดีก็ดีไม่เสียเวลาครับ การฟื้นชีพครั้งที่1ครับ ของเจ้าเพชรหมาน้อยขนปุยครับ เข้าสู่ stage ที่ 8 แล้วอีก2 stage เท่านั้นเองโหด่านนี้ครับ ผมงงไอตัววิ่งวิ่งมามากเลย แถมมีแบบกระเทิบกระเดิบมาทางนี้ด้วยโอ้โห ทุกตัวเลย นะฮะ ก็ตรงนี้ครับ ใช้เจ้า Kiwi เนี่ย เราจะผ่านสิ่งกีดขวางอันแสนหฤโหดแหมช่องแคบมะละกามากๆเลย ใครไม่เคยเล่นมาก่อนนี่จะงงมากๆเลยครับว่า เฮ้ยมันอะไรกันนักหนาแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ผมนี่ชนยับแบบ ตัวอื่นมานี่ชนทุกดอกเลย ตัวกระพริบหายปุ๊บชนชนชนเอาชนเอาชนเอา นั่นแหละครับ ตรงนี้ด่านนี้ค่อนข้างยากเรื่องสิ่งกีดขวางครับ แถมตรงนี้ครับ เหวนี่ เห็นไหมครับว่าสิ่งกีดขวางมันแบบเหมือนมีช่องเล็กๆให้เรา รอดไป แต่เราจะรอดไปได้ยังไง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ว่าแบบแหมคนมาเล่นใหม่ๆเนี่ยอ้าวเจอด่านแบบนี้มันโอ้โหกว่าจะแกะกันแบบผ่านเนาะ ใช้เวลานะครับ <laughs> ผมก็เลยเนี่ยแหละครับ เอาเจ้า Kiwi เนี่ยวิ่งฝ่าไปเลยครับ ด้วยความสามารถของ Kiwi เนี่ยสุดยอดจริง Bonus time แบบกลุ่มดาวนี่สวยมากๆเลยนะ ดูกี่ทีก็ยัง ตื่นตาตื่นใจ โอ้โห นี่แหละครับ ได้ โอ้โห ตรงนี้ก็ ฝึกกระโดดกันดีๆครับ ผมก็มีแต่สมบัติช่วยดึงหลุมนี่แหละครับ ช่วยผมไว้ มีกล่องลุงด้วย ได้กล่องลุงครับ เอ้า ไม่หมอบอ่ะ <laughs> ยังงงเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็เล่นงงอยู่แล้ว โอเคครับ โอ้โห ไม่ได้ถัง โอเคครับ จะถึงแล้วเนี่ย แค่ไม้เดียวก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย เอาแล้วครับ มาดูกันครับ ไม้เดียวผมจะถึงไหมอ๋อ กระโดดยื้อเวลา ถ้าใครรู้ครับ ตอนที่แบบเจ้าคุกกี้เท้ายังไม่แตะพื้นอะไรอย่างนี้ ก็จะวิ่งต่อได้อีกนิดนึง เอาแล้วครับ รอบนี้ครับ ผมฟลุกหนักครับ ผมไม่ต้องใช้ การวิ่งผลัดเลย โอ้โห มางงๆอ่ะ เอาสิ เอาครับ ยังเหลือพื้นชีพอีกอ่ะ อ้าว โอ้โห รอบนี้มันแจ่มจริงๆครับ สำหรับใครที่ ยังวิ่งไม่ถึงนะครับ ไปลองดูครับ เจ้า Kiwi เนี่ยแหละครับ กับเพชรมาน้อยขนปุย ก็ทำให้เราไปถึงด่านสุดท้ายได้เฉยเลย <laughs> นี่ผลัดเดียวเลยนะครับผม โอเคครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ยังเล่นไม่ผ่านนะครับ สู้ๆครับ เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นเอง โอเค เรามาลุ้นกันว่าได้อะไร มีผลึกชิ้นส่วนด้วย ดีใจมากๆเลย ผมนี่เปิดไปรอบหนึ่งเนี่ยแห้วไปตามระเบียบเลย <laughs> โอเคครับ อย่าลืมครับ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับผม รีบไปเก็บภารกิจให้ครบๆได้ ทรัพยากรฟรีๆแบบนี้อย่าพลาดแม้แต่อย่างเดียวครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าๆ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานกับเกม LINE CookieRun ครับผม ไว้วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ